ความเดิมตอนที่แล้ว หลังจากที่พ่อของจินดาได้ตายไป เธอก็ทำอะไรไม่ได้ และเธอก็ได้เรียกเพื่อนมา จากนั้นเพื่อนของเธอก็ได้บอกว่าเธอจะกลับแล้ว และเธอก็ตัดสินใจไปเปลี่ยนผม เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามชมได้เลย เฮ้ย ถ้าคุณพ่อยังอยู่ คุณพ่อก็จะไปส่งฉันทุกวันด้วยรถ แต่นี่คุณพ่อของฉันก็ตายไปแล้วด้วยแฮะ ฉันไปโรงเรียนคนเดียว ฉันสูญเสียพ่อกับแม่ไปตอนอดีต และโชคดีที่ฉันยังมีแก้วขวัญเป็นเพื่อน แก้วขวัญเป็นเพื่อนคนหนึ่งที่ฉันรักมาก เพราะ เพราะเพื่อนบอกว่าไว้ใจฉันได้เลย ฉันจะเป็นเพื่อนเธอเอง เอ๊ะ ป่านนี้แก้วขวัญไปไหนนะ ป่านนี้แก้วขวัญคงมาแล้วแล้วสิ หรือว่าแก้วขวัญจะไปโรงเรียนแล้ว เฮ้ย ไม่น่าไปสายเลย โห มีหวังฉันต้องโดนครูตีแน่นอน ครูขอเสียใจด้วยนะจ๊ะ แก้ว เอ้ย จินดา ค่ะ ฉันเสียใจกับพ่อของเธอด้วยนะ จ้า มีแต่คนบอกว่าเสียใจกับพ่อของฉัน เพราะเหตุการณ์มันผ่านมาสองวันแล้ว และยังไม่มีการสืบได้เลยว่าใครกันแน่ที่เป็นคนฆ่าพ่อของฉัน เฮ้ย รีบแล้ว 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 เฮ้ย วันนี้ต้องมีสอบอีกโอ้ย อ้าว พี่เข้มนี่คะ อ้าว ทำไมเหรอจ๊ะ เอิ่ม วันนี้พี่ต้องมีสอบ เอิ่ม สอบเป็นหมอเหรอคะ ใช่จ้ะ พี่อะเดินเผลอเดินชนน้อง พี่ขอโทษนะ งั้นพี่ขอรีบไปก่อนแล้วกันนะ ค่ะ เอ๊ะ แก้วขวัญ เธอมาแล้วเหรอ อ้าว ว่าไงเหรอ จินดา ผมเนี่ยเธอดูสวยมากเลยนะ ขอบใจจ้ะ เอิ่ม เธอไม่ไปเรียนกับฉันหรอวันนี้อ่ะ อ๋อ คือวันนี้ฉันต้องไปฝึกยิมนาสติกอ่ะ งั้นเดี๋ยวเราค่อยคุยกันต่อตอนเที่ยงนะ ได้ แต่โชคดีมากเลย ที่แก้วขวัญเป็นเพื่อนสนิทกับฉัน และแก้วขวัญไม่เคยมีเพื่อนคนใหม่เลยแม้แต่นิดเดียว เพื่อนในห้องก็เงียบกันหมด ทุกคนจึงบอกว่า พ่อของเธอเสียชีวิตแล้วเหรอ ฉันเสียใจด้วยนะ ใช่ใช่ฉันก็เหมือนกันน่ะ ฉันก็ไม่ได้พูดอะไรออกไปมาก ฉันก็รู้สึกเหมือนมีอะไรมาอยู่ในตัวของฉัน ฉันร้องไห้ออกมา และน้ำตามันยังหยดไม่หยุดเลย จินดา เธอเป็นอะไรหรือเปล่า เออฉันฉันไม่ได้เป็นอะไรมากหรอกจ้า ฉันก็แค่เอิ่ม แต่เธอร้องไห้นะ เออเออ เออเออเปล่าจ้า ฉันไม่ได้มีอะไรหรอก สงสัยเมื่อกี้น้ำตาฉันห่าวนะน้ำตาก็เลยหยดลงมา อ๋อเหรอ และฉันก็โกหกไปอย่างนั้นแหละนะ เอาล่ะครับนักเรียน วันนี้ ครูจะมาสอนวิชาวิทยาศาสตร์ วันนี้ครูมีการบ้านนะ วันนี้ครูใจดี ให้แค่หนึ่งหน้าก็พอแล้วอ้อไม่เอาดีกว่า ฮ่อกลัวว่าพวกเธอจะเหนื่อย โอ้ยอะไรของครูกันคะเนี่ย หนูงงหมดแล้วนะคะ ใช่ค่ะ หนูก็เหมือนกัน ฉันก็แปลกใจกับครูสุพรล่ะนะ เอ้ย ครูสุพรนั่นแหละ ฉันอาจจะพูดผิดไปนิดนึง ครูสุพรเป็นคนที่ใจดี เป็นครูผู้ชาย เขามี เขาใจดีกับฉันมาก แล้วก็เพื่อนๆอีกหลายคน เฮ้ย เย็นแล้วว่า เอิ่ม เธอจะไปนอนบ้านฉันไหม เธอแน่ใจเหรอว่าเธอจะทิ้งกระเป๋าไว้ที่โรงเรียนน่ะ ไม่ต้องห่วงหรอกน่า พรุ่งนี้วันหยุดศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ย ไม่เป็นไร เออ เธอระวังด้วยนะ เผื่อรถแถวนี้อาจจะมา เธอไม่ต้องห่วงหรอก ว่าแต่เธอมีชุดใส่เปล่าอะ ถ้าเธอไม่มีอ่ะ เดี๋ยวฉันอ่ะ เอิ่ม ฉันมีชุดอยู่พอดีนะ แต่ว่าเธอนอนก่อนเลยก็ได้นะ วันนี้อ่ะฉันอ่ะต้องสืบงานกับพี่เข้มเขาอีก เรื่องพ่อของเธอน่ะนะ ใช่แล้วจ้า พ่อของฉันนั่นแหละ เฮ้อ เดินมาตั้งไกลแล้วนะ แล้วเธอทิ้งจักรยานไว้ที่นั่นทำไมอ่ะ เอ้า ฉันลืมซะสนิทเลยอ่ะ ป่านนี้พี่เข้มคงจะเสร็จแล้วมั้งแหละ ฉันก็ว่าอย่างนั้นนะ จะเดินทำไมล่ะ วิ่งสิ เออ เธอเข้าบ้านก่อน เธอดูนั่งดูทีวีก่อนก็ได้ เดี๋ยวฉันจะต้องไป ไปเกอเออเออเธอ เธอ เธอเป็นอะไรของเธอเนี่ย เธออยู่ตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวฉันจะไปเปลี่ยนชุดก่อน โชคดีนะ จินดา จ้า เฮ้ย พี่เข้มไปไหนของพี่เข้มเนี่ย เฮ้ย ไปฝึกเป็นหมอหมอเนี่ย ยากจังเลย เอ๊ะ วันนี้ก็ต้องไปสืบงานกับน้องจินดาด้วยนี่หว่า รีบไปเร็วเรา เดี๋ยวน้องจินดาจะแย่แน่ ถ้าเราไปไม่ทันเจ็ดหนึ่งทุ่มมานะ เอาลืมไปเลยต้องรีบเปลี่ยนชุดนี่นา เฮ้ยแย่แล้วแย่แล้ว เฮ้ย เอ้ย เอิมน้องจินดาพี่มาแล้ว เอิมงั้นพี่ขอวางกระเป๋าไว้ในบ้านก่อนได้ไหม ได้ค่ะ เฮ้ย เหนื่อยก็เหนื่อยวันนี้ ไป เดี๋ยว เดี๋ยวเอากุญแจมาให้พี่แล้วนะ เดี๋ยวเอากุญแจมาให้พี่ล่ะค่ะ ไปงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปในป่ากัน ได้เลยค่ะ ป่าอยู่ไกลไหมคะ อ๋อ ป่าเนี่ยอยู่ไกลไม่มากหรอกจ้ะ อยู่ใกล้ๆกับอู่ซ่อมรถนั่นแหละ มันเป็นป่ายังไงล่ะคะ อ๋อ ครั้งที่แล้วตอนที่พ่อของเธอตายไง แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้แม่ของเธออยู่ในป่าหรือเปล่า รีบลงมาเร็ว มา งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปสำรวจในป่ากันเลยนะ พี่คะ หนูกลัวค่ะ งั้นเดินจับมือพี่สิจ๊ะ เอาล่ะ อยู่เฉยๆนะ ถ้ามีอะไรอยู่หลังพี่เอาไว้ แต่เอ๊ะ ข้างในป่านี้ไม่มีอะไรนี่คะ ก็มันจริงอยู่แหละนะ แต่เราต้องเดินไปลึกๆ แต่ว่าพี่คะ พวกเราเดินมาไกลกันแล้วนะ หนูกลัวมากเลย ไม่ต้องกลัว พี่บอกว่าถ้ามีอะไรอยู่ด้านหลังพี่ เดี๋ยวพี่จะจัดการเรื่องนี้เอง เอ๊ะ ทางตันนี่คะ ใช่แล้วทางตัน เอาล่ะ แย่ล่ะ ป่าพังแล้ว รีบออกไปจากที่นี่เร็ว พี่คะ ไม่รู้ว่าทำไมพวกนี้มันต้องถล่มด้วยล่ะคะ พี่ไม่รู้ ตอนนี้พายุกำลังจะมาแล้ว ตอนนี้ป่าสูญหายไปจำนวนมาก เราต้องรีบขึ้นรถโดยด่วน ตามพี่มา ตามพี่มาเร็ว ตอนนี้พายุมันกำลังมา แย่ล่ะฝนตก เดี๋ยวพี่จะรีบขับรถนะ เออ พี่คะ หนูกลัวเสียงฟ้าผ่าจัง พี่จะรีบขับให้เร็วที่สุดเลยนะ ไม่ต้องห่วง แต่ว่าศพคุณพ่อล่ะคะ เธอไม่ต้องห่วงเรื่องศพคุณพ่อ เธอเอาเรื่องตัวเองให้รอดก่อนเถอะนา ก็ได้ค่ะ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปนั้น ชมตอนต่อไปได้เลยนะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย เรื่องก็จะยาวกว่าเดิมนะ เพราะว่า บางทีซีรีส์อ่ะ บางเรื่องอ่ะ บางทีก็จะออกสั้นๆ แล้วก็ต่อ จะต่อไปก็จะระดับยาวๆๆๆขึ้นเลย โอเค ติดตามชม Ep สี่ได้เลยนะ พรุ่งนี้เลย พรุ่งนี้ไหม เออ น่าจะพรุ่งนี้มั้งแหละ โอเค วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแหละ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย